สวัสดีครับนักศึกษาภาคกสบปทุกท่านนะครับสำหรับรหัสหกสี่นะครับก็คงจะมีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็คงเพื่อนๆกันนะครับที่มาเรียนนะครับ ภาคกสบปย่อมาจากการศึกษาสำหรับบุคลากรประจำการนะครับกศบปแต่บางคนเรียกว่าการศึกษาสำหรับ บุคลากรบั้นปลายชีวิตอะไรประมาณนั้นแต่มันไม่ใช่นะครับการศึกษาสำหรับบุคลากรประจำการนะครับจริงแล้วภาคกสปเราจะมาปฐมนิเทศที่มหาวิทยาลัยเนาะแต่ปีนี้มันเกินจำนวนที่กระทรวงอวนะครับกระทรวงการ อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นผู้กำหนดให้ว่าจะต้องจัดกิจกรรมไม่เกินห้าสิบคนนะครับทั้งที่พื้นที่เราไม่ได้เป็นพื้นที่สีแดงเข้มแต่เราก็ต้องทำตามประกาศของอวซึ่งเราก็ต้องปฐมนิเทศแบบออนไลน์ นะครับซึ่งในออนไลน์เนี่ยก็คือดูคลิปเสร็จแล้วก็จะมีใบงานส่งมันจะถึงเช็คว่าให้เราผ่านกิจกรรมปฐมนิเทศสำหรับการบังคับมีอยู่ด้วยกันสามกิจกรรมหนึ่งปฐมนิเทศสองไหว้ครูสามปัดฉิม นะครับแล้วก็มีกิจกรรมเลือก นิดหน่อยก็อาจจะเป็นกีฬานะครับแต่มีได้หรือมีไม่ได้นั้นค่อยว่ากันแต่สามกิจกรรมนี้ต้องทำให้ครบนะครับท่านถึงสำเร็จการศึกษานะครับในการสำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีมีองค์ประกอบด้วยกันนะครับสามส่วนคือหนึ่งจะต้องเรียนให้ครบตามหลักสูตรสอง นะครับ จะต้องสอบประมวลความรู้ผ่านก็มีวิชาเอกนะครับวิชาภาษาอังกฤษวิชาคอมพิวเตอร์แต่เหมือนไม่แน่ใจนะว่า กสปจะบังคับภาษาอังกฤษในส่วนของ ของภาคกสบปด้วยหรือเปล่าแต่น้องๆภาคปกตินะครับ ได้กำหนดกิจกรรมบังคับก็คือภาษาอังกฤษจะต้องมีการเทสภาษาอังกฤษก่อนเข้าอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จบสำเร็จการศึกษาอีกหนึ่งครั้งนะครับและอย่างที่สามสำหรับการสำเร็จการศึกษาก็คือในส่วนของกิจกรรมสามกิจกรรมที่บอกนะครับต้องทำให้ครบเนาะถ้าทำครบก็แสดงว่าท่านจบ นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับมหาวิทยาลัย ส่วนใหญ่ภาคกสปเนี่ยจะเป็นคนที่มีรายได้อยู่แล้วนะครับมหาวิทยาลัยจึงไม่ได้ให้ ภาคกสปกู้นะครับแต่พออยู่ปีสองแล้วสามารถมากู้เงินกองทุนวันราชภัฏได้ต้องอยู่ปีสองก่อนเนาะเพราะว่าปีหนึ่งเรายังไม่รู้จักกันกู้แล้วอาจจะไม่มาใช้มหาวิทยาลัยก็ได้เพราะฉะนั้นขอเป็นปีสองก่อนนะครับ กิจกรรมอย่าลืมครับมีแค่สามนะครับไม่มีอย่างอื่นแล้วนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นกีฬาจัดได้ไม่ได้อย่างที่บอกครับต้องว่ากันไป รอดอ คงไม่มีใครเรียนเนาะถ้ามีใครเรียนก็เดี๋ยวแจ้งมาแล้วกันผ่อนผันทหารนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ถ้ามีก็มาทำเรื่องนะครับตั้งแต่หนึ่งตุลาหกสี่ถึงสิบสี่กุมภาพันธ์หกห้านะครับหอพักคงไม่มีใครอยู่หรอกหอพัก นะครับในส่วนของหอพัก ของกสปนะครับคงกลับบ้านอยู่แล้วเพราะเราเรียนแค่เสาร์อาทิตย์นะครับเสื้อเฟชชี่อะไรไม่ต้องมีนะครับกสปไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากให้ มาเรียนเวลามาเรียนนะครับ พยายามอย่าแต่งชุดที่มันเป็นชุดเที่ยวไม่ใช่ชุดเที่ยวชุดเรียนชุดเดียวกันเนาะใส่ชุดแสกมาเรียนผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่นะครับกระโปรงเสื้อแยกกันให้เรียบร้อยรองเท้า ผ้าใบคัตชูอะไรก็ใส่ให้เรียบร้อยผู้ชายก็เหมือนกันครับ ถ้าจะเป็นกางเกงยีนก็พยายามเป็นยีนสีดำอย่าเป็นยีนที่เป็นผ้ายีนเลยนะครับเสื้อเชิ้ตมีปกนะครับหรือเป็นเสื้อ ทรงสุภาพนะครับใส่เสื้อคลุมหรืออะไรใส่เสื้อสูททับมาหรือให้ดีสุดก็แต่งชุดนักศึกษาได้นะครับไม่เป็นไรไม่ได้ว่านะครับกลับไป แฟนเราสามีเราอาจจะได้โอ้ย มีแฟนเป็นนักศึกษานะครับได้รู้สึกดีลองลองลองแต่งชุดนักศึกษามาเรียนดูนะภาคกสปเรียนแค่เสาร์อาทิตย์นะครับเวลามีน้อยบางคนอยากให้เสาร์อาทิตย์ทุกวันนะครับจะได้ออกจากบ้านทุกวันอันนี้ก็แล้วแต่การบริหารจัดการของคุณเองนะครับเพราะแต่ที่แน่ๆคุณต้องมาเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับค่าเทอมกสปค่าเทอมจะค่อนข้างแพงเพราะแบ่งเป็นสามเทอมนะครับก็บริหารจัดการค่าเทอมให้ดี นะครับว่าเราจะต้องใช้จ่ายอะไรบ้างที่บ้านการเรียน นะครับค่าใช้จ่ายส่วนตัว นะครับ งานอื่นๆนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรส่วนบัตรนักศึกษานะครับเดี๋ยวจะมีแจ้งไปว่าภาคกสปจะต้องมี ทำบัตรนักศึกษาวันไหนนะครับน่าจะทำแค่วันเดียวนะครับบัตรนักศึกษาก็เป็นของธนาคาร นะครับกรุงไทยนะครับก็จะมีการถ่ายรูปทำประวัตินะครับเป็นบัตรธนาคารสามารถกด เอ ที เอ็ม ได้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับในส่วนของภาคกสปนะครับ ในส่วนของกิจกรรมปฐมนิเทศท่านดูคลิป นะครับของอธิการคลิปแนะนำมหาลัยของรองอธิการของผอสวทของผอกองพัฒนาศึกษา มีแบบสอบถามท่านทำท่านส่งนะครับท่านก็แสดงว่าท่านมาดูคลิปเหมือนท่านเข้าปฐมนิเทศท่านก็ผ่านผ่านแล้วปีหน้าก็ไม่ต้องซ่อมใครตกแล้วรีบซ่อมสำหรับคนที่ซ่อมก็เช่นเดียวกันครับดูคลิปทำใบงานส่งแล้วก็เดี๋ยววันที่สี่สิงหานะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาตรงเจอกันที่กองพัฒนานักศึกษาชั้นสองสำหรับคนที่ตกภาคกสปนะครับเรามานัดกันอีกทีว่าคุณจะต้องทำอะไรอีกซ่อมมันต้องลำบากกว่ามาเข้าปกติเพราะฉะนั้นนะครับเราเลือกที่จะไม่ตกดีกว่าตกอันไหนซ่อมอันนั้นนะครับถ้าเรามีเวลาอย่าปล่อยถึงปีสี่แล้วค่อยมาซ่อมอันตราย ใครมีอะไรสงสัยโทรมาถาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับชื่อ เอ็ม นะครับชื่อเล่นชื่อจริงชื่อชัยวัฒน์หาดลื่นนะครับดูแลงานกิจกรรมและพัฒนานักศึกษา นะครับจำไว้นะครับ มีอะไรสงสัยมาคุยมาถามนะครับจะได้รู้จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับเพื่อท่านจะได้จบสำเร็จการศึกษาตรงตามหลักสูตรนะครับถ้าไม่มีอะไรสงสัยก็ขอให้ทุกท่านนะครับสำเร็จการศึกษานะครับตามหลักสูตรนะครับว่าระยะเวลากี่ปีก็สำเร็จตามนั้นนะครับงานคงไม่ต้องห่วงท่านคงมีงานทำแล้วนะครับก็ขอให้เงินเดือนขึ้นขึ้นต่อไปนะครับก็ขอให้มีความสุขกับการที่ได้มาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับรั้วมหาวิทยาลัยของเรายินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกเราก็มี มากมายนะครับ มีทั้งห้องฟิตเนสสระว่ายน้ำสนามกีฬาต่างๆนะท่านก็ลองมาใช้ดู ท่านชอบอันไหนชอบกีฬาอะไรชอบห้องแบบไหน อยากใช้ห้องอะไรก็ลองมาดู ขอบคุณน้องๆนักศึกษานะครับที่ให้ความไว้วางใจกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ ขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ